สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องขบวนการชาตินิยม และการเรียกร้องเอกราชเหมือนเดิม แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนว่าประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียนั้นมีขบวนการชาตินิยมแบบไหน มีการเรียกร้องเอกราชแบบไหนบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ขบวนการชาตินิยมของอินโดนีเซียในระยะแรกเริ่มต้นนะคะ มาจากการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางด้านสังคม และก็วัฒนธรรมนะคะ มากกว่าทางด้านการเมือง หรือการได้รับเอกราชการปกครองตนเองนะคะ ขบวนการชาตินิยมในกลุ่มแรกๆของอินโดนีเซียนั้นก็จะได้แก่กลุ่มองค์กรทางวัฒนธรรม ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีการศึกษานะคะ ได้รวมกลุ่มการขึ้นโดยมีนโยบายธำรงรักษาภาษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติอินโดนีเซียนั่นเอง ซึ่งในอดีตนะคะ อินโดนีเซียนั้นก็จะทางด้านสังคมและวัฒนธรรมนั้นก็จะเป็นสังคมเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ กลุ่มองค์กรทางศาสนานะคะ ที่มีชื่อว่าซาเรกัสอิสลามนั้น หรือว่าสมาคมอิสลามนะคะ มีการก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นโยบายหลักของกลุ่มนี้คือชาตินิยม สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแล้วก็ชาวนานะคะ ที่ตระหนักถึงปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดจากการที่คนจีนนะคะ อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอินโดนีเซีย แล้วก็มีฐานะทางเศรษฐกิจที่เหนือกว่าคนพื้นเมือง มันก็เป็นไปที่มันมันเป็นทั่วโลกเลยนะคะ ที่คนจีนจะไปอยู่ที่ประเทศไหน เขาก็จะเป็นคนที่ขยันอดทนเก็บหอมรอมริบ แล้วก็มุมานะนะคะ ทำให้ฐานะของคนจีนในทุกๆประเทศนั้นมีฐานะที่สูงกว่าคนพื้นเมือง ต่อมา ซาเรกัสอิสลามนะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนองค์กรทางศาสนามาเป็นองค์กรทางด้านการเมือง เพื่อต่อต้านการปกครองของฮอลันดานะคะ แล้วก็มุ่งการกอบกู้เอกราชก็คือต้องการได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์นั่นเอง พรรคสังคมประชาธิปไตยนะคะ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยชาวพื้นเมืองที่หัวรุนแรงนะคะ ซึ่งมีสมาชิกบางส่วนมาจากซาเรกัสอิสลาม ต่อมาพรรคนะคะก็มีนโยบายสนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์นะคะ และได้มีการก่อจลาจลในเกาะชวา แล้วก็เกาะสุมาตราด้วย ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จนรัฐบาลดัตช์นะคะ ได้ใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรง แล้วก็ขบวนการนี้ก็เลยสลายไป ปฏิกิริยาของดัตช์ที่มีต่อขบวนการชาตินิยมที่เกิดขึ้นในบรรดาชาวเมืองชาวพื้นเมืองนะคะ คือให้การยอมรับสมาคมต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันก็หาวิธีป้องกันมิให้ชาวพื้นเมืองทำการต่อสู้ หรือก่อตั้งขบวนการต่อต้านขึ้น โดยใช้นโยบายประนีประนอมค่ะ แต่ก่อนก็คือใช้ไม้แข็งปราบปรามอย่างรุนแรงกับชาวพื้นเมือง แต่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ คือ มาประนีประนอมมาคุยกันมากขึ้นนะคะกับชาวพื้นเมือง เหมือนกับใช้ไม้อ่อนแทนที่จะใช้ไม้แข็งนั่นเอง อีกทั้งยอมให้มีการจัดตั้งสภาประชาชนขึ้นนะคะ โดยมีสมาชิกมาจากการเลือกตั้งและแต่งตั้งด้วย แต่ชาวอินโดนีเซียก็ยังไม่ยอมรับค่ะ ยังไม่ยอมรับสภาดังกล่าว เพราะเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นของใครคะ เป็นของดัชนั่นเอง ในขณะเดียวกันกลุ่มชาตินิยมก็เริ่มตั้งพรรคการเมืองขึ้น พรรคที่สำคัญในระหว่างนี้ได้แก่พรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พรรคนี้ยังได้สนับสนุนกบฏที่เกิดขึ้นในสุมาตราด้วยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ชาวอินโดนีเซียไม่ยอมรับสภาประชาชนเพราะเหตุใด ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ ซูการโนและพรรคพวกได้ก่อตั้งพรรคชาตินิยมอินโดนีเซียขึ้น พรรคมีนโยบายเรียกร้องเอกราชอย่างสมบูรณ์ อ่า อย่างสมบูรณ์นะคะ ให้แก่อินโดนีเซีย พรรคจึงเป็นที่นิยมของชาวอินโดนีเซีย การดำเนินการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชของชาวอินโดนีเซียทำให้ดัตช์นะคะ ต้องยุบพรรคดังกล่าว ส่วนผู้นำเช่นซูการโนนะคะ ก็ถูกเนรเทศไปอยู่เกาะที่ห่างไกลผู้คนทางตะวันออกของอินโดนีเซียนั่นเอง ก็คือเมื่อซูการโนได้รับความนิยมมากขึ้น ก็จะเป็นอันตรายต่อชาวฮอลันดานะคะ หรือว่าเป็นอันตรายต่อดัตช์นั่นเอง ก็เลยต้องถูกเนรเทศไปอยู่หมู่เกาะที่ห่างไกลไม่สามารถที่จะติดต่อกับประชาชนชาวอินโดนีเซียได้นั่นเองค่ะ นี่คือภาพนะคะในอดีตของนายซูการโนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทในการเรียกร้องเอกราชของชาวอินโดนีเซียนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ การต่อสู้เพื่อเอกราชนะคะของซูการโนในยุคที่อินโดนีเซียเป็นอาณานิคมของดัตช์นั้นนะคะ นักชาตินิยมได้เคลื่อนไหวต่อต้านการปกครองของฮอลันดา โดยมีแรงกดดันทางด้านสังคมและก็เศรษฐกิจ เนื่องจากชาวอินโดนีเซียซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่มีสถานภาพทางเศรษฐกิจเป็นไงคะและสังคมด้อยกว่าชาวตะวันตก และก็ชาวจีนนะคะที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน ในช่วงหลังนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศทำให้เกิดความไม่พอใจต่อของชาวพื้นเมืองค่ะ ในระยะแรกนะคะ ขบวนการชาตินิยมเริ่มจากการเรียกร้องอำนาจทางด้านการเมืองนะคะ เพื่อปฏิรูปสังคมและก็เศรษฐกิจ ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงโดยมุ่งสู่การปฏิวัติเพื่อเรียกร้องเอกราช ซึ่งมีขบวนการชาตินิยมที่มีบทบาทสำคัญได้แก่พรรคชาตินิยมอินโดนีเซีย ซูการโนนะคะ ได้ร่วมในการก่อตั้งพรรคชาตินิยมอินโดนีเซีย ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยมีอุดมการณ์เรียกร้องเอกราชให้แก่อินโดนีเซียอย่างสมบูรณ์ ซูการโนได้ดำเนินการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชจนกระทั่งในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้ปกครองชาวดัตช์นะคะ ก็ได้เนรเทศซูการโนและก็พรรคพวกนะคะ ไปยังเกาะที่ห่างไกลทางด้านทิศตะวันออกของอินโดนีเซีย แต่ต่อมานะคะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นค่ะ ก็เข้ามายึดอินโดนีเซียระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ระหว่างปี สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซูการโนเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับญี่ปุ่นนะคะ คือให้การสนับสนุนร่วมมือกันกับญี่ปุ่น เพื่อเคลื่อนไหวในการเรียกร้องเอกราชให้กับอินโดนีเซียนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าญี่ปุ่นนั้นได้เข้าไปในทุกประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อจะช่วยให้ภูมิภาคนี้นะคะ ได้เป็น ได้หลุดพ้นจากอำนาจของชาวตะวันตก แต่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือญี่ปุ่นก็จะเข้ามาเหมือนกับว่าเข้ามามีอิทธิพลเข้ามาครอบครองหรือว่าเข้ามาควบคุมประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะเองนะคะ ซูการโนและพรรคพวกนะคะ ซึ่งหันมาช่วยเหลือญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นก็ไม่ประกาศเอกราชให้กับอินโดนีเซีย ประกอบขณะนั้นนะคะ สถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นเริ่มจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสมรภูมิต่างๆ ดังนั้นซูการโนจึงต้องออกมาประกาศว่าจะทำการต่อสู้โดยลำพังนะคะ ไม่พึ่งพาไม่พึ่งพิงญี่ปุ่นแล้ว โดยที่จะไม่ขอความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นในเดือนมิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซูการโนนะคะ ก็ประกาศหลักเบญจศีลปัญจศีลนะคะ ปัญจะก็แปลว่าห้านั่นเองนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ชาตินิยม สอง นานาชาตินิยม สาม ปกครองโดยสภาผู้แทนราษฎร สี่ ความเสมอภาคทางสังคม แล้วก็ ห้า ความเชื่อในพระเจ้าหรือว่าเสรีภาพในการนับถือศาสนานั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อชาวฮอลันดาชาวดัตช์นะคะ เข้ามาปกครองอินโดนีเซีย เขาก็จะบังคับให้ชาวอินโดนีเซียนั้นหันไปนับถือศาสนาคริสต์แทนที่จะนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งชาวมุสลิมนะคะ เขาจะมีความเคร่งครัดในการนับถือศาสนามาก เขาจึงมีหลักความเชื่อในพระเจ้า แล้วก็เสรีภาพในการนับถือศาสนาเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักในการปกครองอินโดนีเซียนั่นเอง เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามนะคะ โดยญี่ปุ่นแพ้สงครามประกาศแพ้สงครามเนื่องจากว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ไปทิ้งระเบิดปรมาณูนะคะ ที่เมืองฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากินะคะ ซึ่งเป็นระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะคะ ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องประกาศแพ้สงคราม ซูการโนนะคะ ก็ได้ประกาศเอกราชในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปกครองประเทศในระบอบสาธารณรัฐ มีชื่อว่าสาธารณรัฐอินโดนีเซีย โดยมีซูการโนนะคะ เป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นหัวหน้ารัฐบาล คำถามข้อที่สองค่ะ บุคคลสำคัญในการเรียกร้องเอกราชของอินโดนีเซียคือใครนะคะ มีภาพให้เรานะคะ ในการประกาศเอกราชครั้งนี้ต้องพบกับอุปสรรคกล่าวคือ การประกาศมีขอบมีเขตครอบคลุมเพียง เกาะชวา เกาะสุมาตรา มาดูรานะคะ ไม่ได้มีชาติใดรับรองในการประกาศเอกราชของอินโดนีเซียเลย อีกทั้งดัตช์นะคะ ก็ยังส่งทหารค่ะกลับมายึดครองอินโดนีเซีย ทำให้เกิดสงครามสู้รบกันนะคะ ระหว่างขบวนการชาตินิยมภายใต้การนำของซูการโนกับรัฐบาลฮอลันดานะคะ ซูการโนกับรัฐบาลฮอลันดา ต่อมาในเดือนสิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มีการประชุมระหว่างฮอลันดากับอินโดนีเซียร่วมกับนานาชาตินะคะที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ผลการประชุมมีมติว่าให้อินโดนีเซียนะคะได้รับเอกราชในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดแรกโดยมีสุการโนนะคะเป็นประธานาธิบดี ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มีการเลือกตั้งขึ้นทั่วประเทศนะคะ มีผู้แทนจากพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก ดังนั้นจึงถือว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นวันที่อินโดนีเซียนะคะได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ อ่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเรียน การเรียกร้องเอกราชแล้วก็ขบวนการชาตินิยมของประเทศมาเลเซียนะคะ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ดินแดนแหลมมาลายู สิงคโปร์ บรูไน บรูไน ซาราวัก และบอร์เนียวเหนือนะคะ เป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่ในปลายปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ญี่ปุ่นก็ได้เข้ามายึดครองดินแดนในแหลมมาลายูค่ะ และได้จัดการปกครองดินแดนดังกล่าวในฐานะอาณานิคม แต่ให้ความแต่ก็ได้ให้โอกาสชาวมาเลนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการปกครอง โดยดำรงตำแหน่งด้านบริหารที่สำคัญสำคัญ และก็สนับสนุนให้คนอินเดียนะคะ ในมาเลรวมตัวกันเป็นกลุ่มชาตินิยมเพื่อต่อต้านอังกฤษด้วย ในขณะเดียวกันก็ได้กดขี่ขูดรีดชาวจีนค่ะ เพราะว่าชาวจีนไปอยู่ที่ไหนเขาก็มีฐานะที่ทางเศรษฐกิจฐานะ มีความร่ำรวยเหนือกว่าชาวพื้นเมืองใช่ไหมคะ ชาวจีนจึงได้รวมตัวกันนะคะ ต่อต้านญี่ปุ่น โดยจัดขบวนการคอมมิวนิสต์มาลายูขึ้น กองทัพประชาชนมาลายูต่อต้านญี่ปุ่น และก็ได้รับการสนับสนุนจากสัมพันธ์อังกฤษสัมพันธมิตรด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นภาพนะคะในอดีต ที่ท่าเรือปีนังนะคะ เป็นเกาะปีนังอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อังกฤษได้เข้ามาปกครองแหลมมาลายูอีกครั้ง แล้วก็มีการจัดการปกครองแบบสหภาพนะคะ ก็คือเป็นการรวมหลายๆรัฐนะคะ เข้าเป็น รัฐเดียวหรือว่ารวมหลายๆรัฐเนี่ย แล้วก็เป็นประเทศประเทศเดียวนั่นเอง โดยรวมรัฐมาลายูนะคะ ทั้งหมด เก้า รัฐนะคะ เป็นสหภาพมาลายัน มีข้าหลวงอังกฤษนะคะ เป็นผู้ปกครอง สุลต่านต่างๆนะคะ รัฐต่างๆ สุลต่านในที่นี้ก็คือเป็นกษัตริย์นั่นเองค่ะ แต่เขาจะใช้เรียกชื่อเป็นสุลต่านตามหลักศาสนาของอิสลามนั่นเองนะคะ ก็มีหน้าที่ให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาข้าหลวงอังกฤษในเรื่องของศาสนาพิธีการ แล้วก็ประเพณีต่างๆ ส่วนสิงคโปร์นะคะ อังกฤษปกครองในฐานะอาณานิคมโดยตรง เพราะว่าสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศเป็นหมู่เกาะเล็กๆ ที่เป็นทางผ่านของเรือสินค้าต่างๆนะคะ ดังนั้นสิงคโปร์จึงมีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจมาก อังกฤษก็เลยต้องปกครอง อย่างโดยเคร่งครัด แล้วก็ปกครองแบบโดยตรงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่ที่ปรึกษาอะไร นะคะ เพราะว่าสิงคโปร์นั้นมีเป็นประเทศที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจมาก การจัดตั้งสหภาพมาลายันทำให้นักชาตินิยมชาวมาเลนะคะไม่พอใจเพราะเป็นการริดรอนอำนาจสุลต่านนะคะสุลต่านนั้นมีอำนาจลดลงนะคะเปลี่ยนเพียงพี่ที่ปรึกษาเท่านั้น อีกทั้งยังให้สิทธิ์แก่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในมาลายู เช่น คนจีนนะคะ คนอินเดียนะคะ ที่ชาวอังกฤษนำคนเหล่านี้เข้ามาเพื่อใช้เป็นแรงงาน เพื่อใช้ทำงาน เพราะว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยเขาไม่ทำงานที่ลำบากหรือว่าไม่ทำงานเพราะว่าต้องการต่อต้านอังกฤษนั่นเองนะคะ ชาวอังกฤษก็ไม่งอ ก็คือเอาคนจีนกับคนอินเดียเข้ามาทำงานแทน แล้วคนจีนกับคนอินเดียนะคะ ก็มีฐานะทางเศรษฐกิจนั้นสูงขึ้นกว่าคนพื้นเมืองนะคะ เขา เมื่อชาวต่างชาติที่เข้ามาในมาลายูนะคะ ได้แก่คนจีนคนอินเดียนะคะ มีฐานะเท่าเทียมกับชาวมาเลซึ่งเป็นคนพื้นเมืองปฏิกิริยาต่อต้านก็มีมากขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการจัดตั้งขบวนการชาตินิยมที่สำคัญคือองค์การสหมาเลแห่งชาตินะคะ มีจุดประสงค์เพื่อต่อต้านชาวจีนแล้วก็ชาวอินเดียนั่นเองนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในมาเลเซีย นี่ก็คือเป็นภาพการประท้วงนะคะของสหภาพมาลายูนะคะการต่อต้านของกลุ่มต่างๆ ทำให้อังกฤษจัดรูปแบบการปกครองมาลายูแบบใหม่ เป็นสหพันธรัฐมาเล เมื่อพอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยข้าหลวงใหญ่อังกฤษนะคะ เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด แต่อังกฤษได้ให้ชาวมาเลมีส่วนร่วมในการปกครองมากขึ้น ส่วนคนจีนนะคะ แล้วก็คนอินเดียนั้นก็ถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ รวมทั้งเพิ่มเงื่อนไขในการที่จะเข้ามาเป็นพลเมืองของสหพันธ์ให้มากขึ้นด้วยนะคะ ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพื่อลดจำนวนคนจีนแล้วก็คนอินเดียนะคะ ที่ประสงค์จะเป็นพลเมืองของสหพันธ์ให้ลดน้อยลง แต่มีชาวมาเลนะคะ ที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งสหพันธรัฐมาลายู จึงได้รวมตัวกันตั้งขบวนการภูเตราขึ้นเพื่อต่อเพื่อต้องการรวมมาลายูนะคะ รวมต้องการรวมมาลายู สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซียเข้าด้วยกัน และต้องการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีสมาชิกสภานิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้ง ขบวนการภูเตรานะคะ เป็นขบวนการชาตินิยมที่ต่อต้านอังกฤษนะคะ แต่อังกฤษก็ไม่ได้สนใจข้อเรียกร้องของขบวนการดังกล่าว หลังจากจัดตั้งสหพันธรัฐมาเลแล้ว อังกฤษได้วางรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแก่มาเล แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สหพันธรัฐมาเลต้องประสบกับปัญหาขัดแย้งทางด้านเชื้อชาติระหว่างคนมาเลแล้วก็คนจีนกับคนอินเดียนะคะ ปัญหาความขัดแย้งมีความรุนแรงค่ะ ผู้นำชาวมาเลจึงใช้สถานการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษนะคะ ว่าอังกฤษไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะควบคุมปัญหาเหล่านี้หรือว่าบรรเทาปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ แต่อังกฤษก็ไม่ยอมค่ะ โดยอ้างว่าจะต้องจัดระบอบประชาธิปไตยในมาเลก่อนนะคะ จะไม่ยอมมอบเอกราชให้ทันทีนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องวางรากฐานประชาธิปไตยก่อนนั่นเอง โดยให้มีการ ให้มีพรรคการเมืองที่มีตัวแทนทั้งคนมาเลนะคะ แล้วก็คนจีนเข้ามารับช่วงการปกครองต่อจากอังกฤษ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ ก็มีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวนะคะ คือพรรคสหมาเลนะคะแห่งชาติ ซึ่งเป็นพรรคของชาวมาเลที่ยังคงกีดกันค่ะ การรับสมัคร รับสมาชิกเชื้อพรรคที่ การรับสมาชิกที่มีเชื้อชาติอื่น เช่น คาโตโอนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้นก็ได้ลาออกค่ะ แล้วไปตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ที่รับสมาชิกทุกเชื้อชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย หรือว่าเชื้อชาติอื่นๆ โดยจัดตั้งพรรคเอกราชมาลายูขึ้น ส่วนพรรคสหมาเลนะคะ ก็มีผู้นำคนใหม่ชื่อว่าตนกูอับดุลรามานนั่นเองนะคะ นี่ก็คือนายตนกูอับดุลรามานนะคะ ที่เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ อังกฤษในขณะนั้นนะคะ ก็ไม่เห็นด้วยค่ะ ที่จะให้เอกราชแก่สหพันธรัฐมาเล เพราะภายในสหพันธ์ยังมีความขัดแย้งทางเชื้อชาตินะคะ ความขัดแย้งนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่สำคัญ แล้วก็เป็นความขัดแย้งที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่ ดังนั้นพรรคการเมืองของจีนและอินเดียนะคะ จึงรวมตัวกับพรรคสหมาเลแห่งชาติ รวมกันเป็นสหพรรคนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในมลายู จนมีเสียงข้างมากในรัฐสภา เมื่อคราวเลือกตั้งผู้แทนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของสหพรรคนะคะ ก็ได้รับเลือกนะคะจำนวน ห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งจากทั้งหมด ห้าสิบสอง นะคะ เกือบทั้งหมดนั่นเอง ตนกูอับดุลรามานนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้นก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อังกฤษนะคะ ได้เตรียมที่จะให้เอกราชแก่มาลายู และมีการร่างรัฐธรรมนูญ โดยให้ชาวมาเลในฐานะที่เป็นชาวพื้นเมือง เจ้าของถิ่นนะคะ มีอภิสิทธิ์ในการร่างและก็สงวนตำแหน่งในหน่วยราชการต่างๆ ให้แก่ชาวมาเลทั้งเท่านั้นนะคะ อีกทั้งยังจำกัดสิทธิ์ต่างๆของชาวต่างชาติ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อย นะคะ อังกฤษก็ให้เอกราชแก่มาลายู ต่อมาขบวนการชาตินิยมก็มีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ปัญหามันยังไม่ได้จบนะคะ ชาวมาเลเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจค่ะ ชาวจีนที่เพิ่มมากขึ้น ชาวมาเลในสหพรรคก็ได้ออกมาจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ ชื่อว่าพรรคแนวร่วมมาเลนะคะ ในระหว่างที่มลายูได้รับเอกราชจากอังกฤษ สิงคโปร์ค่ะ ก็ยังคงเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ นายลีกวนยูนะคะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เนี่ย ได้เจรจากับมาเลขอให้สิงคโปร์นะคะ ได้รวมกับมาเลนะคะ รวมไปอยู่ในประเทศมาเลด้วย แต่มาเลเนี่ยไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าในประเทศสิงคโปร์นะคะ มีพลเมืองเชื้อสายจีนถึงร้อยละแปดสิบเมื่อมารวมกับมาเลแล้วนะคะ จะทำให้คนจีนในสหพันธ์หรือว่าในประเทศมาเลเซียนั้นนะคะ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น กลายอาจจะกลายเป็นชนกลุ่มใหญ่ได้นะคะ ชาวมาเลเนี่ยต้องเสียตำแหน่งการเมืองให้แก่คนสิงคโปร์ แต่อย่างไรก็ตามชาวมาเลเนี่ยได้ลด ได้ลดแรงต่อต้านยิปสิงคโปร์ลง เพราะว่าสิงคโปร์แล้วก็มาเลนะคะ ในขณะนั้นมีศัตรูร่วมกันก็คือจีนคอมมิวนิสต์นั่นเอง ซึ่งกำลังก่อกวนมาเลแล้วก็สิงคโปร์อย่างหนัก มาเลกับสิงคโปร์ก็เลยต้องร่วมมือกันนะคะ นี่คือเป็นภาพนายลีกวนยูนะคะ ซึ่งเป็น ผู้นำของสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีศักยภาพสูงที่สุดในประเทศอาเซียนบ้านเราเลยนะคะ ในระยะต่อมามีการเจรจารวมสิงคโปร์เข้ากับมาเลแต่ฝ่ายมาเลนะคะ ไม่ยอมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในขณะนั้นอังกฤษก็กำลังจะให้เอกราชแก่ดินแดนบริเวณเกาะบอร์เนียวเหนือนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสารวักบรูไนแล้วก็บอร์เนียวเหนือนะคะ เพราะว่าองค์การสหประชาชาติลงมติกันว่าให้ประเทศเจ้าอาณานิคมต่างๆนะคะ ได้ปลดปล่อยดินแดนที่สามารถปกครองตัวเองได้นะคะ ให้เอกราชเข้าไป ตนกูอับดุลรามานนะคะ ซึ่งเป็นนายกในขณะนั้นนะคะ จึงขอดินแดนเหล่านี้จากอังกฤษให้มารวมกับมาเลค่ะ และสิงคโปร์ สาเหตุที่ไปขอสารวักบรูไนแล้วก็บอร์เนียวเหนือมารวมกับมาเลเซียเพราะอะไร เพราะว่าเพื่อเพิ่มจำนวนพลเมืองเผ่ามาเลให้มากกว่าคนจีนนะคะ สารวักบรูไนแล้วก็บอร์เนียวเหนือนะคะ มีประชาชนเชื้อชาติอะไรคะ มี ทั้งนี้เพราะว่าดินแดนในบอร์เนียวเหนือนะคะ มีคนชนเผ่ามาเลเนี่ยมากถึงร้อยละ เก้าสิบ อีกทั้งก็มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์เช่นน้ำมันแล้วก็ป่าไม้แร่ธาตุนะคะ แล้วก็สัตว์น้ำต่างๆเป็นต้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหก มีการรวมตัวกันเป็นสหพันธ์มาเลเซีย โดยมีรัฐเข้าร่วมทั้งหมด สิบเอ็ด รัฐนะคะ มีสิงคโปร์ ซาราวัก แล้วก็บอร์เนียวเหนือด้วย ส่วนบรูไนค่ะ ไม่ขอเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าบรูไนนั้นเป็นประเทศที่มีรายได้จากน้ำมันจำนวนมากนะคะ ทำให้บรูไนเนี่ยไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมเข้ารวมกับมาเลเซียนะคะ เขาขอแยกตัวเป็นอิสระเป็นประเทศอิสระนั่นเอง คำถามข้อที่สามค่ะ ตนกูอับดุลรามานนะคะ ได้ขอดินแดนสระวักบรูไน บอร์เนียวเหนือ จากอังกฤษให้มารวมกับมาเลและสิงคโปร์ เพราะมีเหตุผลอะไรนะคะ บอกมา บอกเหตุผลให้ครบนะคะ บอกให้ครบ นี่นะคะคือแผนที่นะคะ อันนี้คือประเทศมาเลเซีย และทีนี้ มาเลเซียนะคะ ก็ขอดินแดนเพิ่มก็คือ ตรงนี้นะคะ ขอเพิ่มจากอังกฤษ ตรงนี้ก็คือตรงที่ครูระบายนะคะ ก็คือบรูไนนั่นเอง บรูไนตรงนี้เป็นประเทศเล็กๆนะคะ แต่ว่าบรูไนไม่ขอเข้าร่วมเพราะว่าบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ นั่นก็คือน้ำมันนั่นเองนะคะ เขาจึงไม่อยากไปรวมกับมาเลเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะนำรายได้ที่ได้จากน้ำมันนะคะ ไปให้กับมาเลนั่นเองนะคะ เขาจึงขอแยกตัวเป็นอิสระไม่ขึ้นกับมาเล แต่ว่าดินแดนที่ครูแรงเงาให้ตรงนี้นะคะ ก็คือเข้าไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ นี่นะคะคือเป็นภาพที่นายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียก็คือนายตนกูอับดุลรามานนะคะ ประกาศอิสรภาพของประเทศของเขานะคะ จากการปกครองของอังกฤษนะคะ ที่สนามกีฬาเนการา ส่วนผู้ที่นั่ง อยู่ที่เก้าอี้นะคะ ก็คือสุลต่านของรัฐต่างๆนั่นเอง แล้วก็มี ที่ปรึกษานะคะ ชาวอังกฤษด้วยนะคะ ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ หลังจากที่รวมเป็นสหพันธ์มาเลนะคะ ไม่ถึงสองปี วันที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยแปด นะคะ สิงคโปร์ได้ขอลาออกจากสหพันธ์ไปตั้งรัฐอิสระค่ะ เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าร่วมสหพันธ์ ก็คือปัญหาทางด้านเกี่ยวกับเชื้อชาติค่ะ สิงคโปร์นะคะ อ้างว่าชาวมาเลมีสิทธิ์เหนือกว่าคนจีนค่ะ ซึ่งชาวชาวสิงคโปร์นะคะ มีคนจีน อยู่ร้อยละแปดสิบนะคะ ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของสิงคโปร์ แล้วก็ชาวมาเลนะคะ ก็มีสิทธิ์เหนือกว่าชาวจีนนะคะ เช่น เก็บภาษีคนจีนมากกว่า เพราะว่าเห็นว่าคนจีนรวยกว่า คนจีนในสิงคโปร์ถูกบังคับให้ใช้ภาษามาเลเป็นภาษากลางแทนที่จะพูดภาษาจีนนะคะ การกีดกันทางเชื้อชาติที่รุนแรงทำให้นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ในขณะนั้น ก็คือนายลีกวนยูนะคะ พิจารณา ว่าให้สิงคโปร์เนี่ยลาออกจากสหพันธ์มาเลนะคะ แล้วก็ประกาศตั้งเป็นประเทศสิงคโปร์เป็นอิสระจากมาเลนั่นเองนะคะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ สิงคโปร์ได้ขอลาออกจากสหพันธ์ไปตั้งรัฐอิสระเพราะเหตุใด สำหรับเนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่สนใจแล้วก็ตั้งใจฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ